สนับสนุนโดย ใหม่ปิยเวทวิตามินดีวอเตอร์ ดื่มทุกวันมั่นใจ กับสปาร์คสมายจุดพลังให้คนไทยยิ้มได้ แคบิว แชมพูปิดผมขาว ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
คุณผู้ชมคะก่อนไปดูเรื่องของตำรวจรีดเงินจากแม่ค้าออนไลน์พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดกันสักเล็กน้อยนะคะวันนี้ค่ะมีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเก้า รายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายค่ะขณะเดียวกันตัวเลขยอดผู้หายป่วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ รายนะคะก็ถือว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ลดลงมากเลยค่ะกว่าหลายวันที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เรารายงานไปมีการฉีดวัคซีนซิโนวาซิโนฟาร์มให้เด็กอายุ สิบถึงสิบแปด ปีนะคะแล้วมีคำถามว่าแล้วเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไปจะได้ฉีดซิโนฟาร์มหรือเปล่าล่าสุดอย.ออกมาเบรกแล้วนะคะบอกว่ายังไม่อนุมัติอนุญาตให้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มในเด็กอายุ สามถึงสิบเจ็ด ปีค่ะเรื่องนี้นะคะทางด้านของนายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มค่ะเลขาธิการอย.ก็บอกว่ามติอย.ขณะนี้ยังไม่อนุญาต